สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาเอฟซีมาตามตัวเลขเด้อ แม่เล็กแม่ดวงเฮงเฮานี่ล่ะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้ 67 ฝันว่ากับแก้เพิ่นว่า กับแก้เต็มมือไปลูบหัวกับแก้ แต่ว่ามื้อนี้จะมาซื้อของไปฝากไปต้อนน้องโอโต้ก่อนค่ะ ก็เลยพากันมาคลองถมก่อน ซื้อขนมไปฝากน้องโอโต้ก่อนนะ ว่าซั่น ไปหาอันเลขนำเพิ่น มาเพิ่นมาพ้อแม่สนมเอกเฮานี่ล่ะจ้า นี่ล่ะเพิ่นมาค้ามาขาย เพิ่นก็มีตัวนี้มานำเพิ่นนั่น ต่อต้านโรคภัยต่างๆ กลับไปบ้านก็สั่นอึกอึกอึกว่าซั่น อยู่สงัดว่าซั่น บ่มีอิหยังมากล้ามาใกล้เฮาว่าซั่น เนี่ยจ้ะ เสี่ยวกับหมอมาเห็นกัน
คักๆ โลดเข่งๆ
ก็ไปนำกันอาดลาดจ้ะ ดีมากๆ เลย
เอาเงินไปใส่หลายแท้ ถึงเลขหลายสิมาหาแน่ใกล้ๆ แน่
โอ้ แต่เงินเมืองนอกเพิ่นก็ส่งมาเดือนละแสนสองแสน มันสิเล่นได้หยังเลข
บ่มีรายได้ 5,000 หัวใหญ่
มาเบิ่งแน่ ขอที่มาเบิ่งเงินส่งมาเพิ่น
อ๋อ ก็เพิ่นก็รายได้เพิ่นเจ้า
สามคนน่ะบ่ใหญ่
เพิ่นไปรับเงินส่งมา มาเบิ่งอยู่ เพิ่นถืก 67 หลายเบิ่ง
เป็นยังไงสิไปใส่เจ้าตัวกันยังว่าไผ
เอาถามโอโต้นี่ก็ได้ตัวเลข
อันมา
คันบ่มัน
มาแสดงความยินดีกับแม่เล็กจ้ะ แม่เล็กโชคหมาน 67 ว่าซั่น
วันนี้สิพ่อใหญ่บ่
แก่มันหลายตัวแบบหลายๆ เลยนะ แต่ว่ามันมีแต่หัวแหม เห็นแต่หัวมันนี่แหม แต่ว่าก็ฮู้อยู่ว่าเป็นตัวกับแก่นะ มีแต่หัว แล้วมันนี่เป็นหยังจังนั้น แม่น มันหักหลาย แต่ว่ามันนั่น มันอันนั้นเด้อ ที่มันตายพร้อมเด้อ กับแก่ตาย คือมันนอนตาย
มันสิบ่เป็นนั่น
ตายพร้อมเด้อ นี่มันสิเป็น 90 นี่เด้อ ก็บ่แน่ แต่ว่าข่อยมัก 76 เพราะว่าข่อยได้เอามือไปลูบมัน มันเป็นกับแก่ก็จริงอยู่ แต่ว่าข่อยเอามือเฮานี่ไปลูบหัวมัน หัวกับแก่นั่นแหละ แบบ มันหัวสลบแล้วก็เลยเอามือไปลูบลง ลูบเป็นหยังจังบ่ย้าน บ่ย้านเลยเด้ ข่อยก็เลยว่ามันบ่แม่น 79 มันจะต้องเป็น 76 ข่อยว่า หัวห้าหัวหกอะนะ มือเจ้าของเป็นห้า หัวกับแก่นี่เป็นหก เด้ ข่อยตีไปจั่งซั้น
นี่เด้อค่ะ เลขแม่เล็กให้งวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ เต็มๆ เลยค่ะ
ว่าบ่ได้มาหาเราโดนแล้วนะ ออโต้ ออโต้ คือว่าแม่เล็กถืกเลขหลายจังหลายติ ว้าย
มันฟังมาให้
มื้อนี้มาตามต่อให้เอฟซี เพราะว่ามาแสดงความยินดีนำกันจ้ะ เพราะว่าฝันเห็นกับแก่ยามใดมันจะออกดีแท้ 76
เนาะ แม่นคักอีหลีเนาะ
แม่นคักอีหลีเด้ ตอนนั้นไปสัมภาษณ์แม่ย่า ฝันเห็นกับแก่จังซี่ล่ะ ออก 76 67 ตรงๆ เลย
โอ้ย ลูกมันใส่มันจอกันสินะ เดี๋ยวนำคนไปเด้อ
อ๋อ คือมีน้ำ
ค่ะ มื้อนี้ก็มาตามต่อแม่เล็กให้เนาะค่ะเนาะ ฝันแม่นคักแม่นแน่ แต่ว่างวดจะเป็นงวดที่สอง แม่เล็กว่าบ่ทันได้ฝัน ถ้าฝันเดี๋ยวจะเอิ้นแม่พิมพ์มาถ่ายทำเอาดอกเพิ่นว่า ก็เลยไต่มาเยี่ยมมายามกันนี่ล่ะค่ะ แสดงความยินดีกัน เอฟซีก็ว่าไปตามแหน่เด้อ แม่ดวงเฮง แม่ดวงเฮงเนาะค่ะ นี่ล่ะของแท้ของจริงเนาะค่ะ เพิ่นว่าขอตั้งจิต ขอเพิ่นอีกคักๆ ก่อน นี่จะเป็นงวดที่สอง ที่สามจะตามมา เพราะว่าปีหนึ่งเพิ่นจะฝันแม่นประมาณสามครั้งนี่ล่ะจ้ะ จั่งใดก็ให้เป็น แม่เล็กเพิ่นว่าบ่ทันได้ฝันจ้า เดี๋ยวเพิ่นฝันเพิ่นจะให้แม่พิมพ์มาถ่ายทำไปให้เอฟซีเบิ่งดอกจ้า โอ้ย ฟ้าวฝันให้เด้อแม่เล็กเอ้ย อย่าซ่าเด้ เลขสิออกแล้วเด้อ ผู้ฝันแม่นฝันตรงฝันดีก็บอกแบ่งปันจ้า กลับมาบ้าน พี่น้องผัดมาหาเนาะค่ะเนาะ มาให้โชคให้ลาภคือเก่านั่นล่ะ เบิ่งพุ้นน่ะ เอฟซีเบิ่งโลด งวดออกอัน 7007 ก็ได้เพิ่นว่า ว่ามื้อหนึ่งก็ 7667 เต็มๆ เพิ่นว่า ป้ายทะเบียนหัวก็ได้มาว่าซั่น จั่งว่างวดนี้เพิ่นมาหากัน แสดงว่าจะมีโชคนำกันอีกเพิ่นว่า เอ้า สิใส่บับๆ แท้น้อ บอกวงหนึ่งนั่น 47 ถ้าไปซี้ใส่เลขเก้ามับๆ แท้ มันก็ออกไปแล้วเด้ 97 67 เดี๋ยวจะมาหากันก็จั่งใดสิได้โชคได้ลาภอีก เสี่ยวกับหมอเพิ่นนี่ล่ะ นี่เด้อค่ะ คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะเนาะ โชคหมานตลอดคือกันบ่ธรรมดา เพิ่นว่ารถเพิ่นได้ป้ายมา ก็ออกต่อกันสองสามงวดแล้วเพิ่นว่า ทั้ง 07 ทั้ง 79 76 แต่ว่างวดนี้มันซี้ใส่บับๆ ซื้อซี้ใส่ 90 นี่ล่ะค่ะ แต่ว่า 47 ก็จะนำคือเก่าเพิ่นว่า งวดที่แล้วก็ซื้อ 79 76 เพิ่นเนี่ย เพิ่นเลยก็ละโชคดีจ้ะ มื้อนี้ก็มาฮอดเฮือนฮอดซาน มาหาพ่ออุทิศ มาหาแม่พิมพ์ ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภนำนี่เด้อค่ะเด้อ คนดวงเฮงมาหายามใดบ่เคยพลาดนะจ๊ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคกันเด้อจ้ะ อีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย มีหยังก็เล่าสู่กันฟังแบ่งปันกันเนาะค่ะ ไปหาแม่เล็ก แม่เล็กก็บ่ทันได้ฝัน ไปหาเพื่อนอยู่อันตลาดคลองถม แม่สนม ไปซื้อขนมไปฝากน้องโอตูนล่ะค่ะ ไปหาแม่เล็กกลับมาบ้านผัด คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาหาค่ะ เพิ่นมาให้โชคให้ลาภ เอ้า มีแต่เฮาสิรวยแล้วเนาะ เอฟซีเอ้ย จั่งใดก็อย่าลืมจับตามองดีๆ เนาะค่ะเนาะ ตัวใดที่เป็น คุ้มค่ากับการลงทุนเฮา ก็จั่งค่อยจัดเอาเนาะค่ะเนาะ มันยังหลายมื้ออยู่ดอกค่ะ ก็เบิ่งไป บัดหาอันแม่พิมพ์พ่ออุทิศได้ตัวดีตัวเด็ดมาลงให้เบิ่งอีกค่ะ FC มีตัวดีตัวเด็ดก็แบ่งปันกันเด้อค่ะเด้อ มีหยังก็เล่าสู่กันฟัง งวดนี้เฮาจะรวยไปนำกัน เฮงไปนำกันค่ะ โอ้ แต่มันซ้ำกันคักเนาะ แต่มันย้านแต่หมู่ได้ยินนำ เบิ่งเด้อค่ะ FC เบิ่งโลด มาหากันยามใดแม่ผู้ใหญ่บ้าน แต่ว่าอันพ่อผู้ใหญ่บ้านนั่งอยู่เทิงรถล่ะจ้ะ เตรียมจะไปแล้ว แต่ว่าก็ยังข้องใจเรื่องเลขอยู่ค่ะ จะให้ FC มีโชคมีลาภนำแม่เฮาเด้อ มาฮอดเฮือนฮอดซานปานจั่งใดก็สิได้โชคค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ